เป็นลูกตั้งแต่จากประตูนะครับ สื่อรวมเพื่อน ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะครับ แต่การแข่งขันยังต่อเนื่องครับ ยังอยู่ที่ยุทธรรมอุดรครับไหลมายี่สิบห้า ถ้าไม่ไหวก็มาที่อาจารย์จันนะครับ กันแดดกันลมกันฝนได้ มาที่หมายเลขห้าครับยุติธรรมยี่สิบห้าลากกระชากลากมากรรมการเป่าครับ แต่ขึ้นมาครับ ยังอยู่ที่ ยุติธรรมอุดร ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ในคู่ชิง ชิงที่หนึ่งชิงชนะเลิศ ในรายการภาคียุติธรรมครับสองพันยี่สิบสี่ครับ กรรมการเป่าให้ได้ฟาวล์ ก็เนื่องจากเป็นช่วงของฤดูฝนนะครับช่วงนี้ก็มีฝนตก ต่อเนื่อง จะได้เปิดเข้าไปนะครับ โยนเข้าไปยังโขกได้ครับ เป็นลูกออกข้างไป เป็นลูกทุ่มเข้าไปนะครับสิบสอง โดนแย่งจังหวะนี้ออกข้างไป ฝนก็เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็นลูกตั้งเตะจากประตู เตะมุมครับขออภัย corner หมายเลขเจ็ดครับ โยนเข้าไป โฉบสกัดออกมาครับยังมาเข้าเท้าหมายเลขสาม ยังได้อยู่นะครับ หมายเลขเก้า ยังอยู่ที่สื่อรวมเพื่อนครับ ยี่สิบ สิบสอง หมายเลขเจ็ด ให้มาครับ หลับสบายเลย ยังอยู่ที่ยุติธรรมอุดรครับ ริมเส้นฝั่งขวาครับมองไกลๆมาที่แปดสิบแปด โอ้โหยังได้เบียดได้ครับกระชากลากมา เอาขวาเลยโยนเข้ามาติดผู้เล่นของ สื่อรวมเพื่อน ยังตัดได้นะครับสื่อรวมเพื่อน หมายเลขเจ็ดครับโอ้โหกระชากลากมาแล้วครับมาที่ หมายเลขเก้า ไหลมาครับโดนตัดมาได้ ก็ถือว่ายังโต้กันได้นะครับ สื่อรวมเพื่อน ไหลมา หมายเลขเจ็ด เข้าขวา โดนอยู่ บีบอยู่สามไปไม่ได้คืนหลังครับสิบสอง หมายเลขสามครับ โอ้โห เป็นลูกออกหลังไปครับ เป็นลูกตั้งเตะจากประตูครับ ยังยังยังดักได้นะครับสื่อรวมเพื่อนหมายเลขสาม ตอนนี้บีบพื้นที่ขึ้นมาสูงเรื่อยๆนะครับ ยังได้อยู่นะครับมาแล้วครับลุยมา กระชากลากมา แหม ก็จะเป็นอุปสรรคหน่อยนึงนะครับสำหรับทั้งสองทีม เปิดด้วยเท้าขวา มาครับตักเก่งขึ้นมา แหม่ลุยมาเองเลยนะครับ ลุยขึ้นมาเองง่าย เป็นลูกทุ่มเข้าไปด้วย ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับคู่ชิง คู่เวลาแรก ยุติธรรมเปิดมายังศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับคู่ชิงชนะเลิศ ยังอยู่ที่สื่อรวมเพื่อน เอาละครับยังอยู่ในแดนของสื่อรวมเพื่อนนะครับ อ่า ยังได้อยู่ครับ ตัดขึ้นมา แล้วก็โอ้โหจังหวะนี้ ไม่เข้านะครับ นึกว่าจะหายแล้วไม่เข้าครับ เป็นลูกเตะมุมครับ เอาละครับ ทุกอย่างเคลียร์ เปิดโด่งขึ้นมาครับยังอยู่ที่ยุติธรรมอุดร แปดสิบแปดหมายเลขเก้าครับ ไปได้ด้วยนะครับ ติด กองหลังของทีม สื่อรวมเพื่อนนะครับหมายเลขเก้า อย่างอยู่ที่สื่อรวมเพื่อนครับ หมายเลขสิบสองครับไหลมา กรรมการต้องเป่าหยุดเกมก่อนนะครับเนื่องจากว่ามีมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่
นายนายนายสนามไม่ดีเด้อเจ็บตัวเองเด้อมันเจ็บเด้อ
ตัดมาได้ครับยุติธรรมอุดร แปดสิบแปด ยี่สิบเอ็ดให้มาจังหวะนี้หมายเลขเก้าครับยังได้อยู่ครับลองหนึ่งจังหวะเอาละ คลุกคลิกคลุกคลิกอยู่ที่หน้าประตู แม่ยังแย่งกลับมาได้ครับเอาละลุยขึ้นไป ยังติดผู้เล่นของสื่อรวมเพื่อนครับ หมายเลขเก้า ออกข้างไปครับ ก็ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับคู่ชิงชนะเลิศ ผ่านไปแล้วยี่สิบเก้านาทีครับ อีกห้านาทีนะครับของการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก เปิดที่ว่า อย่างในที่ยุติธรรมอุดรครับ สิบหก หมายเลขเก้าครับ ลากเข้าไปจี้เข้าไป โดนสกัดจังหวะเดียวมาแต่ยังเก็บบอลได้อยู่นะครับยังได้อยู่ มาที่เจ็ดอีกครั้งนึงครับเอาละครับจี้เข้าไป กระชากลากไปแล้วก็ ไม่โดนโคงหนึ่งจังหวะ หมายเลขสามครับไหลไป แปดสิบแปดครับ ไปเองครับไปเองแล้วก็ ยังอยู่ที่เท้าของสื่อรวมเพื่อนครับ สิบสอง มาที่หมายเลขสิบหก ตอนนี้ก็ เป็นลูกได้ฟาวของทีมสื่อรวมเพื่อนครับ ยังศูนย์ต่อศูนย์นะครับ ในครึ่งเวลาแรก ผ่านไปแล้วสามสิบสองนาที วางจังหวะนี้เอาโขกได้ครับ หมายเลขห้า ล็อกหนึ่งจังหวะเอาละยังได้อยู่ครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้ายี่สิบเอ็ด แปดสิบแปดครับโอ้โหดูกระชากลากไปแล้วครับมองซ้ายมองขวาแล้วก็ จังหวะเมื่อสักครู่นะครับ หลุดไปแล้วนะครับ วางยาวๆขึ้นมายังอยู่ในเท้าของทีมสื่อรวมเพื่อนครับ หมายเลขแปด
บอสมึงดูคนเตะกูดิเหี้ย
ลุยขึ้นมาครับแหมยังได้อยู่โดนลุมอยู่สี่คนครับไม่ได้ก็ขึ้นหลังแปดสิบแปด ยุติธรรมอุดรลุยขึ้นมาครับดูจังหวะนี้เอาละครับไปขวาสิบสองทวีศักดิ์ กลับมาที่หมายเลขเจ็ดครับ สิบสองครับ อ่าลุยไปได้เองครับ กองเชียร์ลุ้นกันใหญ่ครับ ยังยังยังไม่เต็มประตูครับ การขึ้นมายิงแต่ละลูกนี่มีเสียวตลอดครับ ต้องบอกว่าตอนนี้สื่อรวมเพื่อนนี่ ช่วงท้ายเกมครึ่งเวลาแรกนี่ บุกอย่างหนักเลยนะครับ ไปซ้ายไปขวานี่ หมายเลขสาม ยี่ห้า สิบหก อ่าให้จังหวะนี้หมายเลขเจ็ด หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลา